การแต่งหน้าผู้วายชนผู้เสียชีวิตอย่างเงี้ยครับ เราเคยเจออะไรแปลกๆเคยเจอไหม
ทำไมพอปัดสีนี้ไม่ติดพอเปลี่ยนสีนี้ติด คนเสียชีวิตแล้วอะเนาะก็คือแข็งหมดแล้วล่ะก็หักอย่างนี้เลย
ครับเลย
ใช่จับหักกลับเลย เขายืนอยู่ตรงนั้น หนู ชอบสีลิปพี่มากเลย
การแต่งหน้าผู้วายชนผู้เสียชีวิตอย่างเงี้ยครับเราเคยเจออะไรแปลกๆเคยเจอไหม
มันจะมีที่พี่คือเป็นความรู้สึกตัวเองอะนะซึ่ง ก็อย่างเหมือนที่บอกอะแต่งไม่ได้หนึ่งละก็ต้องไปบอกเขาแล้วเขาก็จะบอกกับสอง ทาสี ทาแก้มสีนี้ blush on สีนี้ ลิปสติกสีนี้ ไม่ติดแต่ทาแต่งอย่างอื่นติดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้คือเหมือนจะมี sense เอง เขาไม่ชอบหรือเปล่า เขาไม่ชอบสีนี้หรือเปล่าก็เลยบอกไม่ชอบสีนี้ใช่ไหมคะเงี้ย
อืม
ถ้าไม่ชอบสีนี้เอาเป็นสีชมพูไหม
อืม
เราก็ลองทาแล้วมันจะติด อันเนี้ย
ก็คือก็ต้องลองกันว่าเขาชอบไม่ชอบยังไงแล้วก็ต้อง
ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะลิปสติกก็คือลิปสติกอ่ะ
มันก็คงต้องติดทุกอันใช่ไหมครับ
ยังไงมันก็ต้องติด blush on ก็อันเดียวกันอันนี้เป็นเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยคือ
ก็ต้อง อืม
ก็มันก็ติดอ่ะ
อืม
ประมาณเนี้ยแต่ทำไมพอปัดสีนี้ไม่ติดพอเปลี่ยนสีนี้ติด อย่างเงี้ยแม้กระทั่งคิ้วซึ่งทุกอย่างมัน จะเรียกว่าความ
เขาเลือกไหมเขาเลือก
เขาเลือกแม้กระทั่งทาเล็บสีเล็บถ้าบางคนอ่ะญาติบอกว่าเขาชอบเล็บสีนี้นะอะไรประมาณเนี้ยแต่เนื่องจากสีทาเล็บเราไม่มีสีนั้น
อืม เออ สีนี้ ครับ
เราก็ทาสีนี้ให้เขา
ติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติด
ใช่จะไม่ติดอันนี้คือมันถามว่าพิสูจน์ได้ยังไงก็ต้องพิสูจน์จากตัวเองอะนะ
เออ เออ
เวลาใครถามพี่ถามว่า อย่างนั้นอย่างนี้ไหมเราก็จะบอกว่าไม่มีอะไรหรอกเพราะถามว่าเคยน้องๆหลายๆคนนะจากน้องกลุ่มเดิมที่ว่าหลังจากนั้นอยู่ไปก็บอกว่าเขาอยากไป
อืม
อยากทำเขาอยากพิสูจน์ ไปคือทุกคนพิสูจน์ไม่ได้เพราะว่าเป็นลมก่อนมั่งอะไรก่อนมั่งคือ เขาบอกเขาไม่ไหวแล้วเขาแน่นเขาอึดอัดเขาอะไรเขาจะเป็นลมอะไรไหมเราเลยบอกไม่ได้ว่ามันคือเรื่องจริงเป็นแบบนี้จริงๆถ้าไม่เชื่อก็เข้ามาสิเขาจะได้รู้อย่างเงี้ยซึ่งเขาก็มากับเราไม่ได้อย่างเงี้ย
จริงๆมันก็บอกคนยากนะเขาจะหาว่าเราบ้าแล้วเฮ้ยบ้าหรือเปล่าทำไมสีทาไม่ติด
ใช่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  คือทุกวันนี้เลยเลือกที่จะเวลาใครถามอะไรก็บอกว่าไม่มีเขาถามมาเจออะไรไหมไม่เจอเนี่ยเพราะว่าเวลาที่บอกว่าเจอเหมือนปัญหาไก่กับไข่อ่ะ
ไม่มีอะไร อืม ครับ
พอเราอธิบายเขาฟังมันเป็นไงเขาบอกใช่เหรอจริงเหรออย่างงู้นอย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยจนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่บอกดีกว่าแต่สิ่งที่เราเจอเรารู้
มันตอบยาก
แล้วอย่างเหมือนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปแต่งที่สุพรรณ
ครับ
ก็ไปคนเดียวเนาะขับรถ ไปที่สุพรรณไปคนเดียว แต่งเสร็จ กว่าเขาเลยขอว่าให้อยู่ฟังพระสวดด้วยอะไรด้วยก็จากสุพรรณมา AYOTHAYA เนาะไกลไกลอยู่มันมืดหลังจากพระสวดเสร็จประมาณทุ่ม
อ๋อกลับทุ่มสองทุ่มเลยเนาะพาสวดเสร็จก็กลับ
ใช่ ก็พอกลับออกมา คือหลง
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้วนอยู่ที่เดิมประมาณเกือบ2 ชั่วโมงวนอยู่ในจุดที่ไม่มีไฟ เป็นถนนที่ไม่รู้ทำไมถึงเข้ามาในจุดนี้เข้ามาแคบลงเรื่อยๆแคบลงเรื่อยๆเราก็เลยแบบ ในใจอ่ะคือส่วนใหญ่พี่สิ่งที่พี่เจอคือค่อนข้างเป็นเรื่องที่แบบเหมือนเขามาช่วย
อืม
ดีเป็นเรื่องดีๆอ่ะ
คือ
สำหรับ
ที่เราวนออกไม่ถูกเนี่ย ไม่ได้เขาพาเราอยู่ที่นั่นเหรอหรือว่าเราหลงเองแล้วเขามาช่วยเราออก
ก็เป็นไปได้ว่าเขา
เขาไม่อยากให้เรากลับ
ใช่ก็เลยเชื่อไหมว่าคือในรถอ่ะจะมีธูปมีอะไรอยู่แล้วก็เลยจอดทั้งที่กลัวมากนะเพราะว่าเราไม่ได้กลัวผีนะ
ครับกลัวคนด้วยอืม
เราอยู่กับจุด กลัวคนมากกว่าเพราะมันเป็นทางแค่แบบรถคันเดียวอ่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นดินลูกรังแล้วก็เป็นป่าหมดเลย
อืม
เราก็เลยแบบลงไปตัดสินใจลงไปจุดธูป
บอกเขา
บอกเขา
บอกให้เขามาส่งหรือบอกให้เขากลับไป
บอกว่าให้เขาอะลงจากรถนะ
เอ้าแล้วเจรู้ได้ไงเขามากับเจ
เพราะเรารู้สึกว่าเขานั่งอยู่กับเรา
อ
ความรู้สึกว่าเขานั่งอยู่กับเราคือทันเวลาที่เราขับรถอะหางตาเนี่ย
ืมครับ อืมมันจะมีความรู้สึกสัมผัสได้ว่า
ใช่ใช่เคยเป็นไหมอันเนี้ยเคยเป็นไหมความรู้สึกเนี่ยเหมือนอะไรอะแต่หันไปแล้วมันไม่เจอมันไม่เจอแต่มันได้กลิ่นมันได้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรแวบๆว่าอะไรเงี้ยเออเออเออ ไม่มีอะไรอ่า แต่ก็
มันคือได้กลิ่นอบอวนอยู่ในรถอย่างเงี้ยซึ่งถามว่า
อืม ครับ
อยู่คนเดียวอะจะพูดจะบอกกลัวจะหันไปคุยกับใครหรืออะไรก็ไม่ได้ก็ได้แต่แบบต้องปลอบใจตัวเองแล้วก็ตั้งสติตัวเองให้มากแล้วอยู่ในสถานการณ์ที่ทางก็เปลี่ยวอย่างนั้นอ่ะ
อืมเคยเจอ
เออ
สถานการณ์แบบนี้นะมันบอกใครไม่ได้จริง
เออ ใช่ก็เลยตัดสินใจเอาวะ ลงรถ แล้วก็ไปจุดธูปบอกว่า กลับไปนะบอกว่าญาติอะไรอยู่ที่นั่นทั้งนั้น
อืม ครับ
กลับไปอยู่กับญาติญาติเขาจะทำให้ เรา
อืม
ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ นี่แต่งให้สวยแล้วนะก็บอกเงี้ย
ครับ
ขอให้เอาความสวยเนี่ยเดินทางไปสู่ภพภูมิที่สวยงามนะ
อืม
บอกเขาอย่างนี้แล้วก็ปักธูป
แล้วก็ขึ้นรถ
แล้วก็ขึ้นรถ
อ
มาตั้งสืติสิ่งแรกที่เรา
ม
รู้สึกเลยก็คือไม่ได้กลิ่นแล้วในรถ
กินหมดไป
ใช่
แล้วเส้นทางนะครับ
เส้นทางปุ๊บทำไมเราขับออกได้
อืม
ทั้งที่เราก็ขับทางเหมือนเดิม
ทางเดิม
ใช้สิริคนเดิม
เออ
สิริก็ไม่พาวน
สิริก็ไม่พาวน
ใช่
ปกติก็พาอยู่นะวนอยู่นั่นแหละวงซ้ายวนฝาออกไปนั่นสิ
ใช่ ใช่ใช่นี่คือสิ่ง
พอเราจุดธูป
ใช่ใช่จุดธูปบอก
บอกเขาแล้วอะไรแล้ว ก็กลับบ้านได้ตามปกติ
ใช่ แล้วก็มีเคสที่แบบตามมาบ้าน
มีตามมาบ้านด้วย
ใช่
มันเป็นยังไงครับ
ตามมาบ้านนี่คือ อันนี้ถือว่าดีนะเพราะเขาตามมาเนี่ย
อืม
ในวันที่หวยออก
อ๋อ
วันที่หวยออก
ครับ
เขามากระซิบ
อันนี้เป็นเคสที่ไหนครับ
เคสที่อยุธยาเนี่ย
เคสที่อยุธยา
ใช่เขา มากระซิบที่หูเลย
ว่า
อายุเขานะ
อ๋อ
แล้วเป็นผู้หญิงสูงอายุ90
ครับ ออกมาบอกอายุมาบอกเลขอายุเลย
ใช่ คืออยู่ๆก็บอกว่า อย่าลืมอายุเขานะ
แว่วแววไป
ใช่ แล้วนั่งอยู่กับแม่กลับมาคือนั่งอยู่กับแม่แล้วถามแม่
อืม
แม่ เมื่อกี้แม่พูดอะไรกับหนูหรือเปล่า
อืม
แม่ก็บอกว่า พูดอะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย ก็เลยบอกจริงอะบอกหวยหนูเปล่าเมื่อกี้ก็คือพูดกับแม่อย่างเงี้ย
อืม ก็เรายังคิดว่าเป็นแม่พูด
ใช่แต่ก็นั่งอยู่ด้วยกันใกล้ๆอย่างเงี้ยเหมือนพี่กับแรมนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยแต่เราก็เห็นนะว่าแม่ไม่ได้พูดอะไรแต่เราคิดว่าเฮ้ยเราแบบพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะไรเปล่าแบบ เบลอๆหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยก็หันไปถามแม่แม่ก็บอกไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบ ก็เลยรู้ว่า
อ๋อเขาก็
แล้วก็นึกย้อนไปว่าวันนี้ไปแต่งให้กับ ผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งแล้วเราดูจากในอันนั้นของเขาเขาจะมีชื่อนามสกุลแล้วก็มีอายุมี
สูงอายุคนหนึ่ง อ่าอ่า
ก็ทำให้เราอ๋อนึกออกแล้วก็เลยออกมาจุดธูป
บอกเขา
หน้าบ้านขอบคุณเขา
อืม
คือตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อนะยังไม่ได้ซื้อ
ก็ยังไม่คิดว่าจะออกไปออกด้วย
ใช่แต่ก็ซื้อไว้หลังจากจุดธูปอะไรเสร็จก็ซื้อซะหน่อย
อ่า
<laughs> ก็ซื้อแค่เล็กๆน้อยๆ10 บาท20บาท
ครับ ก็พอมีโชค
มีโชคก็เอาไปทำบุญ
อืม
ก็เงินไปทำบุญเพราะว่า
ครับ
มันคือ เป็นเรื่องที่ ม
มันบอกยากเนาะ
ันบอกยากจริงๆเราไม่รู้จะบอกกับใครแต่ทุกครั้งเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย
มันบอกยาก
ใช่นะใช่เขา
อืม
ใช่เขามากับเราอย่างนั่งรถมาอะไรเนี่ยยิ่งนั่งรถเนี่ยจะชัดมาก
ชัดมากครับ
เวลานั่งรถมาออกมาจาก อย่าง เหมือนล่าสุดคือ น้องของเพื่อนล่าสุดเลยเนี่ยที่วัดพนัญเชิง
อืม
นั่นก็คือ ไม่สบาย เสียชีวิต เราไปแต่งหน้าให้เขาแล้วเราก็ กลับมาบ้าน กลับมากลางคืนฟังพระสวดอะไรเสร็จหลังจากนั้นก็คือกลับมา เขามาที่บ้านแต่เราก็ไม่กล้าบอกญาติเขาเพราะญาติเขากลัว เขาเป็นพี่สาวแต่เขากลัวน้องเขาเองมากกลัวแบบชนิดที่กลัวมากไม่กล้าดูศพไม่กล้าอะไรไม่กล้าเข้าใกล้ศพเลยประมาณเนี้ยเราก็เลยไม่กล้าบอก น้องเขามาขอบคุณ
อืม
มาขอบคุณถึงหน้าบ้านเลย
ถึงบ้านเลยนะ
หน้าบ้านเลยตอนตี 2
เราเห็นเป็นยังไงครับ
ก็คือหลับไปแล้ว
อ่า
หลับไปแล้วแต่ได้ยินเสียงคนเรียก คนเรียกก็เลยบอกแฟนว่า ใครมาเรียกหน้าบ้าน
อืม
ก็ออกมากับแฟนนะ แฟนก็ออกมาด้วยเดินออกกันมา ตอนเดินออกมากับแฟนไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นอะไร
ก็ไม่มีอะไรก็แฟนกับนี่ก็เดินกลับเข้าไปนอนต่อ นอนได้สักแป๊บหนึ่งได้ยินอีกแล้ว
อืม
พี่โบพี่โบ
เรียกพี่โบด้วย
ใช่เรียกชื่อเลยพี่โบพี่โบ
ออกชื่อ
เอาอีกแล้ว
อืม
ก็เลยออกมาคนเดียวไม่ได้บอกแฟนเพราะครั้งแรกบอกแฟนแล้วแฟนออกมาเขาก็ไม่เห็นอะไรเขาก็ว่าเราแบบ
อ่าเดี๋ยวจะว่าเราเพ้อเจ้ออืม
นั่นอีกก็เนี่ยก็มันคือเป็นอย่างเงี้ยถึงไม่อยากบอกใครก็เลยออกมาคนเดียว พอออกมาคนเดียวปุ๊บสิ่งที่เราเห็นคือ หน้าบ้านฝั่งตรงข้ามแรมจะไปเคยบ้านไหมฝั่งตรงข้ามจะเป็นรถตู้พี่จอดอยู่อะไรรถจะจอด
เออเออ ครับ ข้างกำแพงอะเนาะอืม
นะ เขายืนอยู่ตรงนั้น
อืม
เราก็คือเป็นผู้หญิงอะเนอะแล้วเรามีลูกผู้ชายเยอะเราก็นึกว่า
เด็กวัยรุ่นทั่วไปอะไรพวกนี้แม่
กิ๊กเกิ๊กลูกหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยก็เลยมองส่องไปให้ชัดๆ
อ๋อ ชัดเจน
ตกใจนะ
อืม
ครั้งแรกคือตก เนี่ยตรงเนี้ยขึ้นเลยขน <laughs> ใช่ใช่ใช่คือประมาณนั้นเลยก็แล้วก็
แวบ แวบแรกขนหัวลุกเลยอืม ครับ คือหมายถึงคนเดียวกันเลยไหม
ก็ใช่เลยอ่ะเราก็เลยบอก ก็เลยเรียกชื่อเขา
อืม แล้วเขาตอบโต้อะไร
มาทำไม ถามเขาว่ามาทำไม เขาบอกว่า หนู ชอบสีลิปพี่มากเลยที่พี่ท้ายหนูวันนี้หนูขอบคุณมากนะพี่โบก็บอกเนี้ยก็บอกจ้าจ้า
อื ม ครับ
เดินทางดีๆนะเดินทางปลอดภัยนะก็ไม่รู้จะพูดอะไรเดินทางดีๆนะเดินทางปลอดภัยนะ
นี่เราคุยกับผี
ใช่
เออ
ก็ยืนคุยอยู่ไง
เออ
แต่มันคือจะตี 3แล้วไงมันไม่มีใครมันไม่มีใครแล้ว
ครับ
ก็เลยพูดกับเขาอย่างเงี้ย แล้วก็หายเลยหายไปเลยแต่หายไปเนี่ยเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเหมือนมีความรู้สึกว่า
หายไปเลย
เขายังเป็นกังวลอะไรหรือเปล่าเขายังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าก็เลยเอาธูปมาจุดอีกมาจุดที่หน้าบ้านนั่นแหละก็บอกเขาแล้วก็บอกเขาว่า
ส่งเขาอีก
ให้ไปนะให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะไปสบายแล้วไปนั่นอะไรก็สารพัดจะพูดกับเขาตอนนั้น มันก็จะมีเหมือนเป็นทักษะหนึ่งที่เราได้มาเลยเนาะก็คือเรื่องของการเวลาที่ต้องช่วยเขาในการที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าซึ่งก็ธรรมชาติของ
บางทีร่างจะแข็ง
คนเสียชีวิตแล้วอะเนาะก็คือแข็งหมดแล้วล่ะประมาณนี้ก็ต้องมีการหักการอะไรก็มันจะมีวิธีของเขาที่เราก็ดูจากที่ช่วยเขานั่นแหละมันทำให้เราได้เทคนิคได้อะไรตรงนี้ในการที่เวลาใส่เสื้อใส่อะไรเนี่ยมันคือคนอยู่ในลักษณะใส่อะไรลำบากอยู่แล้ว
ครับ เขาเรียก เดี๋ยวเจ๊ไปใช้คำว่าหักมันจะมองไปเป็นโหดนั่นไปเป็นการโหดเขาเรียกยืดเส้น
ใช่นะ เทคนิคในการ
ยืดเส้น
เทคนิคของการใส่เสื้อผ้า
ยืดเส้นยืดอะไรให้เขาตึง
ใช่ไหม การ
ครับ
ดัดแขนดัดอะไรเพื่อที่จะให้ใส่เสื้อผ้าได้อะไรให้นั่นซึ่งมันก็จะไม่ปกติเหมือนคนปกติอยู่แล้วประมาณเนี้ยวิธีเนี้ย
ใช่ครับ
มันส่งผลมาให้ชีวิต ความเป็นอยู่ปัจจุบันพี่ตอนที่พี่เกิดอุบัติเหตุเนาะล่าสุดนี่เลยเมื่อต้นเดือนที่แล้ว
ครับ
ก็คือเดินไปแล้วก็มันมีลังไม้อยู่แล้วพี่ก็เดินเนี่ยนิ้วก้อยเท้าพี่เนี่ย
อืม
ไปเกี่ยวกับลังไม้แล้วมันก็หักอย่างนี้เลย
พับเลย
ใช่หักงอออกมา90องศาอย่างนี้เลย
อืม
แล้วทันทีพี่ก็แบบว่า เราเคยอะเนาะ
ดึงกรึบ
ก็เลย จับหักกลับเลย
โหดโหดแท้
ใช่ ก็คือพี่ก็จับหักกลับเลยความแบบเหมือนเรา
เราเคย
มีเรา คือตอนนั้นเราทำเขา
เออ
เราไม่รู้นี่ความเจ็บ
มันเขาไม่เจ็บแล้วสิแต่เราเนี่ยสิเราเจ็บ
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่เราคือเราก็ไม่เจ็บตอนนั้นมันชาพอโดนปักอย่างนี้คือมันไปอย่างนี้เลย 90องศาเลยนิ้วก้อยเท้าพี่ก็ทันทีเลยไทยเลยจับปึ๊กเลยดังกึกเลยเหมือนกัน
เออ อืม ครับ ปั๊บมาเหมือนกัน เข้าเหมือนเดิม
เข้าเหมือนเดิมแต่มันหักไง
อ๋อ
แต่ <laughs> มันหักไงแล้วมันก็จะปวดไงผ่านไปสัก
แหม่
2-3 นาทีปวดแล้วตอนนี้ก็ไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอ
เออ
เขาให้ไปเอ็กซเรย์เพราะเขาเห็นมันบวมมากเขาบอกว่ามันก็
มันก็เข้าดีเนี่ยเออ
คือมันไม่มีการหักการผิดรูปเข้าใจป่ะในศัพท์ของแพทย์บอกว่า
เออ ถ้าไปหาหมอมันต้องแหกมาอย่างเงี้ย
ไม่ลักษณะของการผิดรูปไม่มีเขาบอกว่าแต่ทำไมมันบวมมากก็เลยบอกหมอว่า
ครับ หนูเอาเข้าเอง
<laughs> มันหักอย่างนี้นะคะคุณหมออ้าวแล้วทำไมมันตรงได้บอกก็หนูหักกลับมาเลย
<laughs> โอ้โห
หมอเขาก็เลยบอก คุณเคยฝึก การปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐานมาใช่ไหม ก็เลยบอกว่าอ๋อ ไม่ได้ฝึกอะไรหรอกค่ะแต่เคยอยู่กับศพ
อืม
ทำกับศพมาว่า
เคยช่วยเหลือ
เคยช่วยตรงนี้อะไรตรงนี้ก็เลยทำให้เข้าใจว่ามันทำแบบนี้ได้ไม่เป็นอะไรก็เลยบอกคุณหมอบอกคือคุณหมอติดตลกนี่นะ
เออ
เบิร์ดคำซิว่าว <laughs> หมอบอกหมอนะหมอพูดเนี่ย
เออ
แล้วบอกงั้นเชิญไปสู่อีกห้องเลยครับคุณหมอบอกคือไปห้องเอ็กซเรย์เท้าเพราะว่ามันบวมคือบวมมากนั่นแหละมันก็เอามาใช้กับชีวิตประจำวัน
มันกลับซิ เอาหลักสูต รมาใช้ในชีวิตประจำวันเลย
ใช่ใช่ ใช่
โอเค ที่เราออกไปแต่งหน้าให้กับผู้วายชนต่างๆพวกนี้ครับ เรามีเครื่องรางเพื่อป้องกันตัวหรือไม่ยังไงพี่
พี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เหตุผลที่พี่ไม่มีก็เพราะว่าพี่อยากรู้
อืม
ด้วยนิสัยอยากพิสูจน์ว่า
ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเนาะ
เราอยากเจออะไรขอให้เจอ
อืม
เป็นอย่างนั้นก็เลยแบบ
ไม่ต้องใช้อะไร
ถ้าเอาหลวงพ่อนั้นเอาอันนี้ไปอันนู้นไปก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะเรามองอะ
ครับ
เดี๋ยวจะกันเราไม่ให้เรารับรู้อะไรจริงๆคือเราอยากรู้จริงๆอยากรู้จริงๆโดยที่ว่าไม่ได้ดูหนังหรือไม่ได้ฟังจากคนนั้นเล่าคนนี้เล่าเราลงทุนกับตัวเรากับความรู้สึกเราที่เข้ามาทำตรงนี้แล้ว
อืม ครับ อืม
สิ่งหนึ่งพี่ต้องได้อะไรที่มันเป็นความรู้สึกจริงๆที่พี่สัมผัสจริงซึ่งถามว่าไม่จำเป็นต้องบอกกับใคร
อืม
เพราะใครก็คงไม่กล้ามาพิสูจน์กับพี่สักเท่าไหร่เนาะแต่ให้เราได้ด้วยตัวเองฉะนั้นอะไรที่เป็นเครื่องรางของขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เวลาที่พี่ไปพี่จะถอดหมดเลยนะ
ครับ
ทุกครั้งที่ไปใช่
ไม่เอาอะไรติดไปเลย
ไม่เอาติดตัวไปเลยจะถอดหมดเลย
ก็คืออยากเจอละเธอ
คือไม่ได้ท้าทายแต่มันถ้าคำว่าอยากเจอมันอาจจะมองว่าเหมือนเราท้าทายเหมือนล่าท้าผีอะไรเงี้ยหรือเปล่าแต่ไม่ใช่แต่พี่มีความรู้สึกว่า
มาท้าทายอ่า ครับครับ
ถ้าอันไหนที่เป็นสิ่งที่ต้องเข้ามาสัมผัสกับพี่หรืออะไรกับพี่เนี่ยก็ขอให้เป็นเรียวๆเลยจริงๆประมาณเนี้ยไม่อยากให้
อื ม เราก็อยากรู้สึกความรู้สึกของเขาเนาะว่าการที่เราไปทำให้เขา
ใช่ใช่ ก็มีบางคนก็มาบอกแม้กระทั่งว่าอยากกินอะไรอันเนี้ยไม่รู้นะว่าจริงหรือไม่จริงแต่พี่สัมผัสได้ว่าเขาบอกอย่างนี้พี่ก็จะ
อืม
พอหลังจากแต่งหน้าศพเสร็จทุกครั้งเนี่ยพี่จะต้องมีการไปกรวดน้ำเพราะพี่จะมีชื่อเขาไปหมด
อืมก็ทำบุญให้ทุกครั้ง
ชื่อนามสกุลแล้วเราก็จะกรวดน้ำทำบุญให้เขาบางคนก็
อืม
นึกขึ้นมาบางคนบอกอยากฟังเพลงอะไรเงี้ย
มีถึงขนาดนี้เลย
ใช่ระหว่างแต่งหน้าพี่ก็เปิดเพลงเพราะว่าเวลาพี่ไปแต่งเนี่ยเขาก็จะให้พี่อยู่คนเดียวในห้องอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็จะปิดไว้เขาก็บางครั้งเขาเข้ามาอย่างเงี้ยเขาเข้ามาก็บอกโหพี่
ฟังเพลงด้วยนะสุนทรีจังเลยแต่เรา
บอก เขาอยากฟังเขาอยากฟัง
ก็ไม่ได้บอกเขาว่าเขาอยากฟังบอกไหม
บอก
บอกอ๋อ
เขาอยากฟังเขาอยากฟัง
แล้วเขามาบอกไงครับ
ก็แว่วๆเลยในหูเนี่ย เปิดเพลงหน่อยสิ
คือตอนแต่งหน้านี่ก็พูดไปคุยเขาด้วยทุกศพ
อืม
คุยด้วยก็จะคุยด้วยตลอดนู่นนี่นั่นเราก็ดูจากลักษณะอย่างถ้าเป็นผู้หญิงที่สูงอายุหน่อยเราก็จะคุยถึงลูกถึงหลานถึงความรักถึงอะไรประมาณนี้เราก็จะคุย
อืม ก็คือเหมือนช่างแต่งหน้าคนหนึ่งว่าเออเธอดูอย่างนี้อย่างนั้นเอาสีนี้ไหมลองสีนี้ลองพื้นดู
ใช่ใช่ใช่คือ ใช่ใช่
หน้ารูปร่างแบบนี้ต้องใช้แบบนี้แบบนี้เออ
ก็อย่างเนี่ยอย่างเนี่ยสีลิปเนี่ย
ครับ
สีลิปเนี่ยพี่ก็จะเปิด พี่บอกวันนี้สีไหนดีพี่ก็จะจับ
อืม
ผู้กันใช่ไหม
ครับ
เนี่ย พี่บอกวันนี้สีไหนดี
ไหนลองทาสิทาตัวเองอ่ะไม่ใช่
วันนี้สีไหนดี สิ่งที่พี่รู้สึกได้ก็คือว่าเขาจะพาพี่ไปเองที่สีนั้น
อืม
เข้าใจปะในหลุมสีเนี่ย
เหมือนผีถ้วยแก้ว
เหมือนหลุมสีอะ
เขาจะบอกเราเลย
มันถึงบอกว่าเป็นอะไรที่เราไปบอกกับใครไม่ได้แรมเข้าใจปะเดี๋ยวเขาจะเพ้อเจ้อว่ะพี่โบ
อืมอืม เอออย่าคนที่บ้าเปล่าอย่างเงี้ยเออ
ใช่เหมือนประมาณนั้นน่ะเนี่ย
อืม ครับ
พี่มันจะจิ้มไปเองอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยทำให้เรารู้ว่าเขาชอบแบบไหน
ครับมันก็เป็นเรื่อง ที่บอกใครไม่ได้เนาะมันเป็นความรู้สึกก็เหมือนกับเราเป็นช่างแต่งหน้าเราช่างแต่งผมเลยทำผมไปนั่งคุยกันไปไอ้นี่ก็สวยนู่นก็สวยลองอันนี้ไหมลองสีนู้นไหมอะไรเงี้ย
บอกใครไม่ได้จริงๆ ใช่ เหมือนคุยกับคนคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็มีหลายๆคนบอกว่าไม่กลัวเหรอ
อืม
คือมันจะพูดยังไงมันข้าม
มันข้ามความกลัวไปแล้วเนาะ
พ้น ข้ามพ้น
มันกลายเป็นความสุขไหมมันกลายเป็นความสุขที่ทำให้เขาได้มีโอกาสได้สวยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ แล้ว คือทุกครั้งที่เราได้รับโทรศัพท์จากญาติหรือจาก
ครับ
พี่ที่ดูแลอยู่ที่ห้องสุคติ
อืม
ว่ามีเคสพิเศษว่าญาติเขาอยากให้เรา มันเป็นความรู้สึกที่แบบ
ปลื้ม
มันเป็นความรู้สึกที่ดีอ่ะที่เรารู้สึกเฮ้ยเราจะตื่นเต้นแรมเคยไหมเหมือนเวลาใครโทรมาแล้วแบบชวนไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแรมจะแบบโหเตรียมตัวมากเลยอะไรประมาณเนี้ยแบบเฮ้ยรีบจัดกระเป๋าหรืออะไรมันจะเป็นแบบนั้นพี่ก็จะแบบโอ๊ย
อืมอืม อืม กูดีกูจอเลยจะเออ
จะเตรียมตัว จะแบบ คือจนแบบคนในบ้านอ่ะ เมื่อก่อนคนในบ้านก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยโอเคอะไรแบบจนตอนหลังเขารู้สึกว่านี่คือความสุขของแม่
อืม
แม่พี่เป็นคนกลัวผีมาก
ครับ
จนแกต้องรู้สึกไปกับเราว่าทุกครั้งที่เราไปทำเรากลับมาแล้วเรารู้สึกดี
อืม
เรารู้สึกมีความสุขมานั่งคุยให้แกฟังจนตอนแรกแกกลัวนะที่เราคุยเคสนี้เป็นงั้นที่งั้นจนตอนหลังแกรู้สึกเฉยๆไปเลยกับเราเพราะว่า ไปแต่งมาแล้วรู้สึก
ครับ
มันรู้สึกความสุขแหละ
อ่ะสุดท้ายเรายังคงทำหน้าที่แบบนี้ต่อไปเรายังมีอะไรขัดสนขาดเหลือที่จะฝากบอกบุญไปทาง ผู้ชม ได้นะครับ
ก็ในส่วนที่พี่ต้องใช้อยู่ตลอดก็คือเครื่องสำอางแต่เราไม่อยากได้เครื่องสำอางใหม่ซื้อมาอะไรเงี้ยเราอยากได้เครื่องสำอางที่มันเหลือใช้แต่ไม่ใช่ใช้ไม่ได้
อืม
เป็นของที่เหลือใช้แล้วแต่ยังใช้ได้อย่างเงี้ยคุณอาจจะ ตรงนี้มันติดขอบขอบนี้อยู่ยังมีใช้ได้ใช้อะไรอะไรเงี้ยก็ส่งมาเราก็จะเอามารวบรวมไว้แล้วก็พี่ก็มีกลุ่ม ของคนที่เขาทำแบบเราอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะไป ให้เขาแบ่งปันกันบางคนเขาไม่มีเลยอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะไปที่นครหลวง
อืม
จะมีลุงสัปเหร่อคนหนึ่งเขาก็
รวบรวมไว้ให้เยอะ
แต่งหน้าศพนี่รวบรวมไว้ให้แก2 ลังแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้แกเหมือนกันความสุขเล็กๆน้อยๆ
ครับก็ เป็น เรื่องราวดีๆนะครับของผู้บริหารนะครับบริษัทหนึ่งนะครับที่เป็นธุรกิจใหญ่โตนะครับแต่มีจิตใจเป็นจิตอาสานะครับที่หันมาเสริมความงามให้กับร่างอันไร้วิญญาณในครั้งสุดท้ายนะครับผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่นะครับถ้าอยากรู้เรื่องอะไรนะครับก็ inbox มาหาเราหรือว่าคอมเมนต์นะครับใต้เรื่องราวต่างๆนะครับว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเราก็จะไปหามาให้นะครับก็ยังไงวันนี้ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับทางช่องทาง AYOTHAYA MEDIA นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โบนะครับซึ่งมาให้ความรู้ดีๆกับพวกเรานะครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
AYOTHAYA MEDIA International.